คุณนัทคะ
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณนัทคะทองคำล่าสุดเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
1,292 เหรียญด้วยกันนะแล้วก็สหรัฐเนี่ยมีการเปิดเผยตัวเลขออกมา
ค่ะ
ไตรมาสแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะสะท้อนที่ราคาทองคำด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะก็สำหรับตรงนี้นะคะตัวเลข GDP ไตรมาสแรกของทางสหรัฐนะคะก็ประกาศออกมาที่ 0.1% นะก็ต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์ที่มีการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
1.2% นะแต่ว่าตรงนี้นะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะก็มีการดีดตัวขึ้นไปจากการที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐไม่ค่อยดีนะคะแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ว่าช่วงตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะที่มีตัวเลขยอดการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนมีนาคมโดย ADP นะเห็นได้ว่าออกมา มากกว่าที่มีการคาดการณ์ไว้นะออกมาที่ระดับ 220,000 ตำแหน่งนะซึ่งมีการคาดการณ์ที่ระดับ 210,000 ตำแหน่งนะซึ่งตรงนั้นก็ทำให้ราคาทองคำมีการย่อตัวลงไปจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงไปช่วงประมาณ
ค่ะ
1,280 กว่าเหรียญนะแต่ว่าหลังจากที่ตัวเลข
ค่ะ
GDP ออกมานะคะแล้วก็ต่ำกว่าที่คาดนะก็ราคาทองคำก็มีการดีดตัวขึ้นมานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในช่วงค่ำคืนนี้จริงๆแล้วตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญนะคะก็ ไม่สำคัญเท่าการประชุมของทาง FOMC นะที่ต้องติดตามรอแล้วก็ช่วงประมาณตีหนึ่งบ้านเราจะมีแถลงผลการประชุมออกมานะคะ
ค่ะ อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ราคาทองคำน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบก่อนผลการประชุมที่จะแถลงออกมานะคะแล้วก็มองว่าราคาทองคำน่าจะเคลื่อนไหวในแนวรับนะคะของค่ำคืนนี้อยู่ที่ระดับ
ค่ะ
1,285 เหรียญแล้วก็
ค่ะ
1,270 เหรียญนะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ 1,300 เหรียญแล้วก็ 1,315 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ส่วนจริงๆแล้วสำหรับ ค่ำคืนนี้นะถ้าเกิดว่า มีการปรับลดมาตรการ QE ลงมา 10,000 ล้านเหรียญจริงนะตามที่มีการประมาณการไว้ก็คาดว่าน่าจะกดดันราคาทองคำลงมาส่วนหนึ่งนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นปีมามีการ ปรับ ลดมาตรการ QE ลงมา 3 ครั้งแล้วนะคะในทุกๆการประชุมของทาง FOMC จะเห็นได้ว่าราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงมา 2 จาก 3 ครั้งที่มีการปรับลดนะคะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็คาดการณ์ว่าราคาทองคำถ้าเกิดว่ามีการปรับลดมาตรการ QE ลงมาตามที่มีการคาดการณ์นะคะอาจจะกดดันลงราคาทองคำลงมาส่วนหนึ่งนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ผิดพลาดอะไรก็ไม่น่าจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวแรงนักนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องดูบริเวณแนวรับที่สำคัญนะแนวโลเดิม 1,268 เหรียญนะถ้าราคาทองคำหลุดแนวรับบริเวณนั้นนะน่าจะมีแรงขายแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อที่แนวรับ 1,245 เหรียญได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดแนวรับบริเวณ 1,270 เหรียญที่ครั้งที่แล้วเนี่ยลงมาทำโลแล้วก็สามารถดีดกลับขึ้นมาได้จากความตึงเครียดของทางยูเครนกับทางรัสเซียตรงนั้นนะคะถ้าเกิดว่า มีประเด็นความตึงเครียดอีกนะคะตรงนั้นปัจจัยนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กลับมาส่งผลบวกกับราคาทองคำอีกครั้งได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะยังแนะนำนักลงทุนว่าให้ซื้อขายในกรอบนะคะแล้วก็น่าจะยังมีลักษณะที่เป็นไซด์เวย์อยู่นะคะสำหรับราคาทองคำแล้วก็สำหรับนักลงทุนนะจริงๆแล้ววันพรุ่งนี้ตลาดบ้านเราปิดนะคะ
ค่ะ อืม
ใน ตลาด Gold Futures ก็ปิดทำการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับนักลงทุนที่ปิด
ค่ะ
position ไปแล้วในค่ำคืนนี้ก็โอเคลดความเสี่ยงไปนะคะแล้วก็ค่อยเข้า position อีกทีหลังจากรู้ผลการประชุมทางเฟดในค่ำคืนนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่านักลงทุนที่มี position นะคะในค่ำคืนวันศุกร์ก็จริงๆก็มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ต้องติดตามอยู่ดีนะคะก็มีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรแล้วก็อัตราการว่างงานซึ่งมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขน่าจะออกมาในเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะคะของทางสหรัฐทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรก็มีการประมาณการไว้ที่ระดับ 207,000 ตำแหน่งนะคะแล้วก็อัตราการว่างงานประเมินไว้ที่ 6.6% ซึ่งถ้าออกมาตามนั้นนะคะก็คาดว่าราคาทองคำก็ไม่น่าจะเคลื่อนไหวผันผวนจากกรอบมากนักค่ะ
ค่ะ คือดูฟังแล้วเหมือนกับว่าเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างแคบเหมือนกันใช่ไหมคะคุณนะสำหรับราคาทองคำต่อให้มีการตอบรับประเด็นเรื่องของเฟดลด QE เนี่ยทองก็ต่อถ้าสมมติอยู่ในทิศทางของการปรับลงก็จะลงไม่เยอะแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับประเด็นทางด้าน QE นะคะถ้าเกิดว่ามีการปรับลดตัวมาตรการ
ค่ะ
QE อยู่ที่หมื่นล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะก็ไม่น่าจะกดดันราคาทองคำลงไปมากนักนะเพราะว่าใน3ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครั้งที่มีการปรับลดนะคะก็มี10กว่าเหรียญกับ20กว่าเหรียญนะคะในแต่ละครั้งที่มีการปรับลดมาตรการ
ค่ะ
QE ลงก็ส่งผลกระทบลบต่อราคาทองคำไม่มากนักไม่ถึง30เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ถ้าเกิดว่ามีการปรับลดตามคาดนะคะก็ไม่น่าจะส่งผลต่อราคาทองคำมากนักแต่ว่าประเด็นที่ต้องติดตามจะเป็นประเด็นทางด้านอัตราดอกเบี้ยมากกว่านะคะเพราะว่า
อืม
อย่างครั้งที่แล้วที่มีการเปิดเผยว่าอาจจะ มีการไปเปรยพูดถึงการอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะตรงนั้นก็ทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็นักลงทุนก็มีความกังวลในประเด็นนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามคำแถลงของนางเจเน็ต เยเลนมากกว่านะว่าจะมีการพูดแตะถึงเรื่อง
ค่ะ
การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่หรือเปล่านะคะแล้วก็ต้องดูว่าตัวมาตรการ
ค่ะ
QE เนี่ยมีการปรับลดตามคาดไหมหรือว่าถ้ามีการปรับลดมากกว่าคาดตรงนั้นจะกดดันราคาทองคำมากกว่าค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณนัทคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะนั่นก็เป็น
ค่ะ